สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหมอนุ้ยนะคะ มาบอกเคล็ดลับนะคะ เวลามีสิวเราจะทำยังไงฉีดสิวดีไหมนะคะ มันก็ดีแน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่าการฉีดสิวน่ะมันจะทำให้ลดการอักเสบลงอย่างรวดเร็วนะคะ รอยสิวน่ะมันก็จะมีน้อยนะคะ เพราะว่าวันแรกที่มีสิวอักเสบเนี่ยมันจะเป็นแค่รอยแดง แต่ถ้าเราปล่อยไว้หลายๆวันเนี่ยมันจะเป็นรอยช้ำนะคะ บริเวณด้านข้างของสิวเนี่ยนะคะเม็ดสิวเนี่ยนะคะเม็ดสิวอักเสบ แต่พอปล่อยไว้หลายวันนะคะ ด้านข้างของมันเนี่ยก็จะมีรอยช้ำนะคะ รอยแดงนะมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เรามีสิวอักเสบขึ้นวันแรกเนี่ยเราไปฉีดสิวเลยเนี่ยมันก็จะยุบเลยทันทีนะคะวันในวันนั้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นการอักเสบมันก็จะน้อยลงรอยดำมันก็จะเป็นน้อยนะคะ แล้วก็เวลาที่เอ่อมันจะหายเนี่ยมันก็จะใช้เวลาที่น้อยลงนะคะ แต่ว่าถ้าเราปล่อยทิ้งนานเกินไปนะคะ บริเวณด้านข้างเนี่ยมันเป็นรอยช้ำมากขึ้น แล้วก็เป็นหนองมากขึ้นนะคะ มันก็จะทำให้เป็นรอยสิวนานขึ้น ใช้เวลา สองถึงสาม เดือนกว่าสิวรอยสิวนั้นนะคะ มันจะหายไปนะคะ เราก็ควรที่จะไปฉีดสิวตั้งแต่วันแรก แต่ว่า ข้อ ระวังนะคะในการฉีดสิวเลยก็คือนะคะ เราคุณหมอเนี่ยจะต้องใช้ปริมาณยาที่น้อยนะคะทำให้มันสิวเนี่ยจากที่นูนๆเล็กๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ยุบลงนะคะในปริมาณที่พอดีนะคะ เพราะว่าถ้าใช้ปริมาณยามากเกินไปเนี่ยสิวเนี่ยมันจะยุบมากเกินไป เนื้อมันจะยุบมากเกินไป เพราะฉะนั้นมันจะเหมือน มันจะเหมือนเป็นควักเนื้อออกมาเลยนะคะ มันก็จะเป็นหลุมได้ บางคนเนี่ยเคยมีประสบการณ์แบบนี้นะคะ ไปฉีดสิวแล้วหน้าเป็นหลุมนะคะ แล้วหลุมนั้นนะคะ มันก็จะตื้นขึ้นนะคะ ในระยะเวลา หนึ่งถึงสอง เดือน คือมันตื้นขึ้นเองได้ ไม่ต้องตกใจนะคะ แต่ว่าเราเสียความรู้สึกไหม เออ มันก็นะ เสียความรู้สึกนะ เสียความมั่นใจไปหน้า ไปฉีดสิวหน้าเป็นหลุมนะคะ เออ นะ เหมือนเราเป็น เอ่อ อะไรนะ ไข้อีสุกอีใสเลย แผลอีสุกอีใสนะ มันจะเป็นหลุมควักลงไปเลยนะ กว่ามันจะตื้นขึ้นนะ บางคนถ้าเป็นตอนโตแล้วเนี่ย รอยหลุมอีสุกอีใสเนี่ย ก็ไม่ตื้นขึ้นอีกต่างหาก เป็นหลุมถาวรเลยก็ได้เลยนะคะ ต้องมาเติมฟิลเลอร์ทีหลังนะคะ แต่ถ้าเราปล่อยสิวไว้หลายวันนะคะ ก็ถ้าเป็นหนองแล้วจับแล้วมันเป็นหยุ่นๆ เป็นหนองแล้วอย่างเงี้ย ไปฉีดแล้วมันไม่มีประโยชน์นะคะ เพราะว่ามันเป็นหนองแล้ว ข้างในมันเป็นโพรงหนองแล้วนะคะ สิวแบบนี้เนี่ยก็คือเราใช้เข็มเจาะใช้แอลกอฮอล์ก่อนเนาะ หรือถ้าใครมีเข็มที่ sterile นะคะ เปิดออกมาซื้อตามร้านขายยาก็ได้ เปิดออกมาก็เข็มเจาะปุ๊บนะคะ ตรงกลางพอดีเลย ตรงเขี่ยๆดูบริเวณผิวตรงไหนที่มันรู้สึกว่า ไม่แข็งนะคะ เป็นแบบผิวนิ่มๆ ผิวแบบบางๆนะคะ ก็เข็มเจาะตรงนั้นเลยปุ๊บนะคะ แล้วก็ cotton bud เนี่ยบีบออกปุ๊บนะคะ เบาๆนะคะ ไม่ต้องไปเค้นมันมาก ค่อยๆค่อยๆเอ่อรีดออกนะคะ แล้วก็รีดหนองออก มันก็จะมีช้ำเลือดช้ำหนองนิดนึง แล้วสุดท้ายมันก็จะเป็นเลือดแดงๆนะคะ แล้วก็เอาสำลีแปะ หยุดเลือดนิดนึงเดี๋ยวเลือดมันก็หยุดนะคะแล้วสิวนะมันก็จะยุบลงเลยเพราะว่าเราเอาหัวออกแล้วเอาหนองออกแล้วนะคะมันก็จะยุบลงเลยในวันถัดมานะคะอืม ถ้าใครเป็นสิวนะคะรีบไปฉีดสิวดีไหมดีค่ะก็คือรอยสิวมันจะไม่เป็นนานถ้าเราปล่อยทิ้งไว้หลายวันเนี่ยรอยสิวมันจะเป็นนานมากขึ้นกว่าเพราะว่าบริเวณที่ช้ำเนี่ยมันขยายออกบริเวณกว้างมากขึ้นกว่าเซลล์ผิวมันจะผลัดเอารอยสิวออกไปเนี่ยมันใช้เวลา สองถึงสาม เดือนนะคะแล้วถ้าใครเป็นเมนแล้วเป็นสิวเนี่ยรอยสิวนะคะเดือนหนึ่งขึ้นสองเม็ดนะคะสองรอยนะคะปีหนึ่งผ่านไปมียี่สิบรอยหน้าลายพอดีเลยนะคะแต่ทำยังไงถึงจะไม่มีสิวนั้นเรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะ